สวัสดีครับ พระพิมพ์ใหญ่ครับปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองบรรจุกรุวัดสตือ องค์นี้คือปิดทองทึบ ก็เหมือนกับกรุวัดระฆังนั่นแหละครับ ไปย้อนชมนะครับปิดทองทึบ พระกรุวัดระฆังมีทั้งปิดทองทึบ ปิดทองด้านหน้า ลงรักปิดทองแล้วก็ทารักทับ ดูแบบเดียวกันครับแต่องค์นี้ล้างครับนี่กรุวัดสตือองค์นี้พิมพ์พระ เนี่ยเขาล้างเสียดาย หลายคนนะครับไม่รู้จัก เอาพระปิดทองทึบนี่ครับประณีตมากครับ ไปล้างแล้วดูปูนกับทราย คือการทำลายครับ วิธีการดูนะครับไปย้อนชม สำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อเอามาแสดงให้ดูนะครับว่ามีครับปิดทองทึบกรุวัดสตือ ต่อไปครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเรียกว่าพิมพ์อะไร เรียกชื่อกันหลายชื่อครับ ปูนปั้นโบราณลงรัก บรรจุกรุวัดสตือครับ ก็ดูยังรักครับ เรื่องเล่ามันเยอะครับ ดูที่องค์พระดีกว่า เห็นไหมครับยางรักแห้งครับแห้ง นี่ก็เป็นดูนะครับเนี่ยปลายไม้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มีองค์พระพุทธเจ้าประทับอยู่ อันนี้เป็นฐาน รักแห้งบางกรอบ หลุดติดมือแล้วครับเนี่ย ลองเคลียร์ดูก็ได้ ยังไม่หลุดแล้วครับเนี่ย พอหลุดปั๊บเนี่ยครับไม่เสียหายผิวปูนไม่เสียหาย แต่ เคลียร์แค่นี้ก็พอแล้วครับ ทีนี้ครับถ้าหลุดออกไปจะเป็นยังไงถ้าล้างครับ หลุดไปเยอะเอาแปรงปัดก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ปูนนะครับปูนปั้นโบราณ ดูเทียบกันนะครับ แบบไหนดูง่ายครับ ก็ดูง่ายทั้งคู่อะครับ อย่าล้างเกลี้ยงอย่างเดียว ให้เกิดเงามากขึ้นจะได้ เห็นพิมพ์พระครับ ต่อไปครับ พิมพ์ที่ เห็นเป็นอะไรครับ รูป พระนอนครับปางปรินิพพานพระพุทธไสยาสน์ อย่างนี้งดงามไหมครับเนี่ยยางรักอย่างนี้ครับงดงามครับโอ้โห เนี่ยดูสิเนี่ย เนี่ยครับโอ้โหดู อย่างนี้ไม่งามยังไงงามครับอย่างไหนงามปูนกับทรายเหรอครับ นี่ครับตัวบอกอายุครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ ผมชอบของผมแบบนี้ ในเชิงอนุรักษ์เอาไว้ ดูปูนกับทรายครับนี่ เนี่ยครับ ดูอย่างนี้เหรอครับ นี่ครับโอ้โห เงาเป็นแผ่นเล็กครับชิ้นแยกชิ้นออกมาครับจากผิวปูน อ้าวนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงครับ นี่ครับ ดูไว้นะครับ ถ้าลักหลุดแปรงปัดครับ แปรงปัดเนี่ยครับปัดไปแล้ว แปรงสีฟันนี่แหละครับ ปัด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 ออกแล้วหลุดออกเป็นอย่างนี้ครับ ล้างบ้างด้วยล้างด้วยครับ ผมไม่ได้ล้างเองหรอกครับเขาล้างมาทั้งนั้นแหละ แต่ก็ยังมีอย่างรักให้เห็น แห้งครับแห้ง หลังพระ ก็ยังคงความเป็นปูนปั้นโบราณลงหลัก เนี่ยมีอย่างลักอย่างนี้ก็จะง่ายดูง่าย งดงามครับงดงาม ให้ดูอีกองค์หนึ่งครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ ก็มีอย่างลักษณ์อย่างนี้ครับ นี่เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ ที่เห็นพบเห็นได้ องค์นี้ล้างนะครับล้าง นี่ครับอีกองค์หนึ่งครับอีกพิมพ์หนึ่ง สภาพที่แตกต่างกัน คล้ายกันนะครับนั่งเอียงเหมือนกันครับ ดูประทับเอียงๆครับ ก็ดูทีละองค์ ผมพยายามจะให้ท่านผู้ชมใน15 นาทีโดยประมาณเนี่ย จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นพระหลากหลาย หลายๆองค์ครับเพื่อการเรียนรู้ครับ นี่ครับยังรักครับ สวยไหมครับ งดงามครับนี่งดงาม อีกองค์หนึ่งครับ ไม่ได้แต่งผิวให้มัน นี่ครับโอ้โหดูครับ อย่างนี้ไม่งามและแบบไหนงามครับ สภาพยังรักแบบนี้ครับดูรักครับเพราะว่าเป็นศิลปะปูนปั้นโบราณลงรักครับเราก็ต้องดูรักนี่แหละครับ นี่ครับสวยงามจริงๆครับใครที่ เรียนศิลปกรรมหรือเรียนอะไรก็ตามนะ ถ้าอยากจะรู้ว่าปูนปั้นโบราณ สมัยรัชกาลที่ 4เป็นอย่างไร ไม่ต้องหาที่ไหนหรอกครับ สมเด็จวัดระฆังนี่แหละครับ นี่ซอกรักแร้ครับสวยงามครับงดงาม นี่ครับ ไม่ต้องไปล้างดูปูนกับทรายหรอกครับ ผมเชิญชวนท่านผู้ชมที่ ในเชิงอนุรักษ์นะครับส่วนใครจะ ชอบยังไงก็ชอบไป ลองเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าล้างแบบเกลี้ยงจะเป็นยังไง อย่าดูพิมพ์พระนะครับดูสภาพนะครับ นี่ครับเกลี้ยงเลยครับ อย่าดูพิมพ์พระนะครับดูสภาพผิวครับ เป็นอย่างนี้ครับ เกลี้ยงเลยครับ อันนี้ล้างชัดเจนนะล้าง ดูอะไรครับ แท้นะครับ พระล้าง ไม่รู้จะดูอะไรปูนกับทรายครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับมีให้ชม ก็ พระนอนนี่แหละครับเอกลักษณ์ของวัดสะตือ สวัสดีครับ